สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิต ของครูไพบูลย์เรื่องนักวาดการ์ตูน มาถึงตอนที่สิบสาม ตอนนี้ผมมีเรื่องขำขันตรงที่ พอผมเรียนจบศิลปะมาจากมสวประสานมิตรในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่โรงเรียนวัดควรนิยม ผมถูกสั่งให้สอนชั้นป หนึ่ง แต่ในระดับจังหวัดกลับเห็นต่าง จึงเรียกตัวผมไปเป็นข้าราชการอยู่ที่สำนักงานส่วนการศึกษาจังหวัด เท่านั้นยังไม่พอ หัวหน้าสำนักงานจังหวัด ยังมาคะยั้นคะยอ ชวนให้ผมโอนเข้าสังกัดกรมการปกครอง ตอนนี้ผมจึงให้ชื่อตอนว่า บรรณาธิการตัวจริง เช้าวันรุ่งขึ้นเวลาแปดนาฬิกา ทุกคนที่มาทำงานต่างสะดุ้งโหยงประหลาดใจ บางคนอุทานขึ้นว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ เมื่อเย็นวานยังเป็นท่อนไม้กับลวดสองเส้นวันนี้กลายเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาแล้ว ที่เป็นผู้หญิงบางคนถึงกับยกมือไหว้ เพราะรูปทรงที่ปรากฏ คือพระพุทธรูปชัดๆยังขาดแต่รายละเอียดตาหูจมูกปาก ซึ่งเมื่อผมมายืนลูบลูบคลำคลำอยู่สักครู่ ตาหูจมูกปากนิ้วมือนิ้วเท้าก็ปรากฏขึ้นชัดเจนและสวยงามสมจริง จากนั้นผมก็ลงมือปั้นกวางหมอบซ้ายขวาอีกข้างละตัว ซึ่งง่ายมากสำหรับผม ขณะเดียวกันผมก็ให้ลูกมือทั้งสามช่วยกันปั้นภูเขาเพิงหิน โดยให้ปั้นตามใจชอบ เพราะภูเขาหรือเพิงหินไม่มีรูปทรงที่ตายตัว ทั้งสามคนจึงปั้นกันอย่างสนุกมือ แต่ไม่ลืมที่จะนำลำโพงจากเครื่อง วิทยุ มาซ่อนไว้ในเพิงหินด้านหลังขององค์พระ เพื่อให้เสียงเทศนาจากเทปมาดังขึ้น ส่วนตรงจุดที่จะติดตั้งกงล้อธรรมจักร นพพรผู้ชำนาญด้านอิเล็กทรอนิกส์ ไปถอดแกนหมุนของพัดลมเอาส่วนที่ทำให้พัดลมส่ายไปมา มาติดกับตัวไม้ที่ถูกพอกด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ เป็นเพิงหินผาเขาเป็นเป็นเพิงหินภูเขาอย่าให้มองเห็นว่า ซ่อนแกนหมุนตัวส่ายของพัดลมไว้ หลังจากปั้นรูปพระพุทธเจ้ากวางหมอบสองตัวและเพิงหินซ้ายขวาเสร็จแล้ว ผมก็ให้ลูกมือหามพารูปที่ปั้นไปตากแดด ซึ่งแดดตอนเที่ยงกำลังร้อน ทำให้ผิวของงานปั้นแห้งเร็ว และผมประไปตัดแผ่นโฟมแกะลายไตนูนสูงเป็นรูปวงล้อพระธรรมจักร แกะเสร็จอารีเอาไปทาบกับแผ่นไม้อัด ก่อนตัดกระดานอัดเป็นแป้นกลม นำไปติดกับตัวหมุนของพัดลม ทดลองต่อไฟฟ้าให้หมุนซึ่งต้องการสื่อความว่า เมื่อพระพุทธเจ้าตรัส เทศนาพระธรรมจักรก็หมุนไปด้วย ยังไม่สมใจนพพรนำหลอดไฟสีต่างๆใส่เข้าไปในผนังหิน ทำให้ไฟที่ส่องออกมาเป็นสีต่างๆทำให้กระทงลอยที่มีพระพุทธเจ้าประทับนั่ง มีสีสันแพรวๆจนหลายๆคนคาดไว้ในใจว่า กระทงที่ทำอยู่จะต้องได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดอย่างแน่นอน จากนั้นผมหันมาตัดดัดลวดทำก้านบัวตัดกระดาษทำเป็นใบบัว พอรูปปั้นที่ตากแดดไว้แห้งก็นำมาแต่งสี ผมลงสีผิวของพระพุทธเจ้าเป็นสีเนื้ออมชมพู คิ้วโก่งสีดำริมฝีปากหนา ริมฝีปากแดงเรื่อ เกศาดำสนิท จีวรเป็นสีส้มด้วยสีน้ำพลาสติก บนฐานบัวและกงล้อธรรมจักรทาสีเหลืองสะท้อนแสงโรยด้วยกากเพชร ช่วยให้เกิดแสงแพรวๆเวลาหมุน ส่วนเพิงหินทาสีน้ำตาลเขียวคว้าและเทา ภูเขา ผมลงสีหลายๆสีปะปนกันทั้งเทาคว้าเขียวน้ำตาลแดงและดำ ส่วนกวางหมอบผมลงสีเหลืองอ่อน ก่อนเล่นเงาด้วยสีเหลืองส้มและน้ำตาล มีจุดขาวๆบนตัวกวาง เป็นกวางดาว งานก็ดูเหมือนว่าเสร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสองวันจะถึงวันลอยกระทง ที่ทำการปกครองจังหวัดส่งข้าราชการสาวสามคนมาถามว่า จะให้ช่วยอะไรได้บ้างคะ ผมตอบว่าการใช้กระดาษย่นทำกลีบบัว รอบฐานพระพุทธเจ้าอ่ะ พวกเราไม่ค่อยถนัด ช่วยช่วยช่วยทำให้หน่อยครับ พอดีพนักงานสาวทั้งสามคน มีฝีมือในการประดิษฐ์ดอกไม้ด้วยกระดาษย่น จึงช่วยกันทำกลีบบัว ซึ่งต้องใช้ขวดกลมกับเส้นด้ายพันรอบขวด ทับบนกระดาษย่น พอทำเสร็จออกมาดูเหมือนกลีบบัวจริงๆ เมื่อเอาไปติดรอบฐานที่พระพุทธเจ้าประทับนั่ง ก็ยิ่งดูงดงามขึ้น ช่วงที่พวกผู้หญิงสามคนทำกลีบบัวผมสุนทรอารีและนพพร ใช้กระดาษขาวเทาที่ผมตัดเป็นรูปใบบัวและลงสีโปสเตอร์ไว้ มาชุบไข เพื่อว่าโดนน้ำแล้วไม่เปื่อย ก้านบัวทำด้วยลวดโตขนาดราวบ้า พันด้วยเทปกาวสีเขียวอ่อนที่ใช้พันสายไฟ ซึ่งสามารถกันน้ำได้ มีหลอดไฟฟ้าขนาดเล็กซ่อนอยู่ในดอกบัวสามดอก ก้านบัวถูกนำไปผูกติดเป็นช่อไว้ด้านล่างของแพ ตรงหน้าพระพุทธเจ้า ซึ่งกำหนดให้จมอยู่ในน้ำ มีปูปลาและเต่าแกะด้วยโฟมทาด้วยสีพลาสติกกันน้ำ ดอกบัวมีสี่ดอก ดอกที่หนึ่งอยู่บนน้ำกำลังบาน ดอกที่สองอยู่ปริมน้ำกำลังจะบาน ดอกที่สามอยู่กลางน้ำกำลังรอวันบาน ดอกที่สี่แคระแกรนไม่สมบูรณ์ กลายเป็นอาหารของปลาและเต่า สื่อความถึงเวไนยสัตว์สี่จำพวก ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ในเช้าของวันลอยกระทง และจะมีการประกวดในตอนค่ำ โดยปลัดจังหวัดขับรถมาดูด้วยตนเอง ดูแล้วก็ดีใจพูดว่า คิดไม่ถึงว่าพวกคุณจะทำกันออกมาได้ดีถึงขนาดนี้ เวลาห้าโมงเย็น หลายหน่วยงานทั้งราชการและเอกชน ต่างพากันนำกระทงลอยที่ต่างประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์กันอย่างสุดฝีมือ ของใครของมัน ซึ่งต้องหามขึ้นรถยนต์บรรทุก และรถกระบะ มายังสวนสาธารณะถ้ำพระฤาษี ซึ่งมีบริเวณกว้างขวางราวสี่สิบไร่ ส่วนสระน้ำมีพื้นที่ราวสองไร่ ต่างช่วยกันหาม นำลงไปวางในหนองใหญ่ ซึ่งในแต่ละจุด ที่ก็ต่างเลือกกันเอง กระทงลอยของแต่ละหน่วยงานมองแล้วมีการลงทุนค่อนข้างสูง มากกว่าเงินรางวัล สามพัน บาทที่จะได้รับ เช่น ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จำลองเขื่อนภูมิพลที่เป็นโรงผลิตไฟฟ้าวางลงในแพรูปกลม ประดับด้วยกลีบบัว มีการเดินสายไฟให้เกิดแสงกระพริบระยิบระยับ ถัดมาเป็นกระทงของวิทยาลัยเทคนิคพังงา ออกแบบเป็นปราสาทวิมานทำด้วยไม้ มีพญานาคสี่ตัว ผันเสียนออกสี่ทิศ พ่นน้ำออกจากปากที่อยู่ในกระทงตลอดเวลาตลอดเวลา เน้นความสวยงาม ที่ตัวปราสาทกับตัวพญานาค มีหงอนและเกล็ดแปลวๆ เป็นการลงทุนไม่มากนัก แต่ก็เกินกว่า หนึ่งพัน บาท ถัดมาเป็นกระทงของโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัด ขนาดของกระทงเป็นรูปทรงกลม มีเส้นผ่าศูนย์กลางราวหนึ่งเมตร บนกระทงมีเรือนไทยโบราณ เป็นเรือนแขวด มีใต้ถุนมีจั่วหลังคาแหลม มีตุ๊กตาหญิงไทยแต่งกายแบบไทยนั่งอยู่ในเรือน กระทงอันนี้สวยงาม การลงทุนอยู่ในราวไม่เกิน หนึ่งพัน บาท กระทงลอยที่บุคคลภายนอกไม่อาจบอกได้ว่าลงทุนมากน้อยเท่าใด คือกระทงของที่ทำการปกครองจังหวัดที่ผมกับทีมงานจัดทำ ซึ่งเมื่อนำมาลอยก็สร้างความสนใจให้กับทุกหน่วยงาน และทุกคนที่มายืนดู ซึ่งพอนพพรอารีและสุนทรช่วยกันติดตั้งเสร็จ รูปพระพุทธเจ้าโดดเด่นและสวยงาม มีไฟส่องออกมาจากเพิงผาหินมีกงล้อพระธรรมจักรหมุนช้าๆมีเสียง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง จากเนื้อร้องที่สุเทพวงศ์กำแหงขับร้อง ผ่านเทปคาสเซ็ต ที่วางไว้บนบกแต่เสียงไปดังอยู่ในกระทง ทว่ารูปปั้นพระพุทธเจ้า หลายคนสงสัยว่าทำด้วยอะไร จึงดูราวกับยกเอาพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยมาวางลงในแพ หลายคนถามว่าทำด้วยปูนพลาสเตอร์ คงจะหนักมากสินะ อารีสุนทรและนพพรต้องคอยตอบว่า ปั้นด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ครับ คนปั้นยืนอยู่นั่นและชี้มือไปทางผม เวลาใกล้จะหนึ่งทุ่ม กระทงลอยของทุกๆหน่วยงานมาครบหมด และพร้อมที่จะให้คณะกรรมการเดินตรวจให้คะแนน ยังเหลือแต่ของเรือนจำประจำจังหวัดพังงา ที่ยังไม่พร้อมจะให้ตรวจและกำลังจัดโน่นจัดนี่ไม่เสร็จไม่ลงตัว กระทงของเรือนจำประจำจังหวัดพังงามาแปลกกว่าใคร คือไปนำเรือโคลนกว้างราวสามฟุตยาวเก้าฟุตลำหนึ่ง มาต่อเติมประดับโน่นนี่ให้เป็นเรือสุพรรณหงส์ หัวเรือท้ายเรือยกสูงแบบหัวหงส์และหางหงส์ กลางลำเรือแต่งเป็นมณฑปอย่างสวยงาม ตัวมณฑปมียอดแหลมด้วยกนกลายไทยมีม่านกั้นและมีเทพีคือนางนพมาศ ที่ได้รับเฟ้นหามาอย่างดี จากหญิงสาวผู้สวยงามให้มานั่งอยู่ในมณฑป ตอนที่ตกแต่งเรือทำกันในเรือนจำ ไม่ได้นำมาทดลองในน้ำ แต่พอให้ผู้ต้องขังสามสิบคนหามเรือมาลงน้ำความสูงของส่วนหัวกลางท้ายที่นำมาประดับ ทำให้เรือเอียงพลิกคว่ำ นางนพมาศที่เตรียมไว้ไปลงนั่งนั่งไม่ได้ ทางเรือนจำพยายามแก้ปัญหากันหลายวิธี ขณะที่คนมามุงดูดูไปหัวเราะไป ผู้บัญชาการเรือนจำแก้ปัญหาโดยให้ผู้คุม ไปโค่นต้นหมากมาสี่ต้น มาปักลงไปในเลนใต้ผิวน้ำแล้วมัดหัวเรือท้ายเรือด้วยเชือกให้ติดกับเสา แต่พอมัดเสร็จดูรุงรังและกลัวว่าคณะกรรมการจะตัดคะแนน เพราะคำจำกัดความของกระทงลอย กระทงลอยจะต้องลอยน้ำได้โดยไม่พึ่งพาสิ่งอื่นใดช่วย ทางสุดท้ายที่แก้ไขคือให้ผู้ต้องขังลงไปยืนแช่น้ำโผล่แค่คอจับหัวเรือท้ายเรือเอาไว้ด้านละสองคน จนหนาวสั่นกันไปตามๆๆกัน กว่าที่นางนพมาศจะลงไปนั่งในเรือได้ เวลาก็ล่วงไปเกินสองทุ่ม คณะกรรมการจึงให้คะแนนเป็นที่สาม ผมทราบว่า คณะกรรมการจำเป็นต้องให้เพื่อถนอมน้ำใจ ที่ทางเรือนจำลงทุนไปมากกว่าใคร ได้ยินว่าลงทุนไปเป็นหมื่นบาทกับรางวัลที่หนึ่งเงินเพียงสามพันบาท ทางเรือนจำลงทุนมาตั้งแต่การประดับไฟ สวยงามสว่างไสวยิ่งกว่ากระทงของใครๆแต่กลับต้องมาตายน้ำตื้นเพราะพอปล่อยมือไม่ยึดเรือไว้เรือก็คว่ำ ซึ่งการประกวดในครั้งก่อนๆก็ได้เรือนจำจังหวัดเป็นผู้เป็นผู้สร้างสีสันที่แปลกมากกว่าใครในทุกๆปี ทำให้เรือนจำเคยได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วทุกครั้ง ก่อนผม จะถูกเรียกตัวมาอยู่จังหวัด เพิ่งจะมาพ่ายเอาในครั้งนี้ ซึ่งถ้าลงทุนขนาดนี้แล้วไม่ได้รางวัลต่อไปทางเรือนจำอาจไม่ให้ความร่วมมือ งานที่ราชการจัดขึ้นหลายๆงานก็จะจืดกร่อยไปในทันที เพราะหน่วยงานอื่นไม่มีใครกล้าลงทุนแพงๆส่วนกระทงลอยของที่ทำการปกครองจังหวัดที่ผมกับทีมงานหลักสามคนเป็นผู้จัดทำได้รับการตัดสินเป็นเอกฉันท์ให้ได้รับรางวัลที่หนึ่ง กระทงของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รางวัลที่สองวันรุ่งขึ้นพันตรีสรธรรมจริงจิตปลัดจังหวัดมาหาผมที่สำนักงานส่วนการศึกษาตอนสิบโมง พร้อมกับซองเงิน สามพัน บาทมาส่งมอบให้ผม เป็นเงินรางวัลที่ทางเทศบาลเมืองพังงามอบให้ที่ทำการปกครองจังหวัด และปลัดจังหวัดนำมามอบให้ผมพร้อมกล่าวชมความสามารถของผมว่า คนสมองเพชร คิดการได้รวดเร็ว ผมรู้นะว่าตอนที่ผมเรียกขอดูแบบกระทง คุณยังไม่ได้คิดอะไรไว้เลย แต่พอผมต้องการมันก็ไหลออกมาจากสมองของคุณทันที ผมถูกใจมาก ดังนั้นตราบใดที่ผมยังอยู่ที่จังหวัดนี้ ผมจะพยายามช่วยเหลือและส่งเสริมคุณให้ก้าวหน้าในวิถีของราชการ มีอะไรที่หนักอกหนักใจขอให้บอกผมผมฟังแล้วซึ้งใจมาก และหลังจากพันตรีสรธรรมจริงจิตปลัดจังหวัดนั่งรถเก๋งประจำตำแหน่งกลับไป ผมหันมาปรึกษากับอารีนพพรและสุนทรว่า เราจะทำอย่างไรกันดีกับเงินจำนวนนี้ นพพรพูดว่า เงินรางวัลได้มาจากมันสมองของพี่พี่ก็รับเอาไปสิ ไม่ต้องมาแบ่งพวกผมหรอก พวกผมแค่อยากช่วยพี่ อารีพูดขึ้นบ้างว่าใช่เงินจำนวนนี้พี่เอาไปเถอะพี่มีลูกยังเล็กๆต้องเลี้ยงดูตั้งสามคน เมียพี่ก็ไม่มีรายได้อะไร บ้านก็ต้องเช่าแถมยังเบิกค่าเช่าบ้านไม่ได้อีก ต้องจ่ายเองทุกเดือน สุนทรพูดว่าผมไม่เอาอะไรมากพี่พาไปเลี้ยงสักมื้อก็แล้วกัน เออ ดีเลยพี่ก็กำลังคิดแบบนี้ผมพูด เราเอาเงินจำนวนนี้มาเลี้ยงดูกันดีกว่า แบบนี้ไม่มีใครว่า แต่เราจะกินกันแค่สามสี่คนคงไม่ได้ เราจะต้องเชิญใครที่น่าจะเชิญมากินด้วย เช่นพวกสาวๆที่มาช่วยเราทำดอกไม้ หรือเชิญทุกคนในสำนักงานเรากับในห้องที่ทำการปกครอง แล้วเงินแค่สามพันมันจะพอหรือ อารีพูด ก็เลี้ยงเท่าที่จะมีเงินพอนพพรพูด ใครมาเร็วก็ได้กินใครมาช้าก็อด เอางี้ผมจะไปปรึกษาที่ร้านอาหารที่สนิทกัน จะถามก็ดูว่าถ้าจะเลี้ยงดูคนสักห้าสิบคนเงินสามพันจะพอไหม จะกินอะไรกันได้บ้าง เครื่องดื่มเอาแต่น้ำเปล่ากับน้ำแข็งไม่มีเบียร์เหล้าให้เขาทำอาหารมาส่งเราที่ห้องข้างบน เห็นด้วยที่นพพรพูดอารีว่า ผมว่าคนที่มาไม่เกินห้าสิบคนหรอก คนที่ไม่มีส่วนช่วยเราใครมันจะกล้ามา ไม่ต้องอื่นไกลในสำนักงานเรานี่ก็คงจะมาไม่กี่คนงั้นเอาตามนี้ แต่เวลาเชิญเราเชิญทุกคนในสำนักงานเรา กับในที่ทำงานทำการที่ปกครอง ใครมาไม่ไม่มาเป็นเรื่องของเขาผมพูด นพพรพูดว่า ระวังเชิญแต่คนอื่นๆอย่าลืมเชิญท่านปลัดจังหวัดด้วยล่ะ ไม่เชิญได้ไงนั่นประธานใหญ่ ผมพูด ซึ่งก็เป็นไปตามที่อารีคาดหมาย ค่ำของวันรุ่งขึ้น มีข้าราชการในส่วนการศึกษามาในงานเลี้ยงของเราสี่คนไม่นับพวกเรา คน สี่คนที่เป็นทีมงาน คนในสำนักงานที่มาคือนายพังงาประทุมรัตน์หัวหน้าส่วนการศึกษาจังหวัดพังงา นายไขแสงณถลางหัวหน้าฝ่ายวิชาการ นายสมพรสิริบุญยังหัวหน้างานฝ่ายที่ดินและสิ่งก่อสร้าง นายมโนหัวหน้าฝ่ายเจ้าหน้าที่ หัวหน้าฝ่ายการเจ้าหน้าที่ เพราะถ้าไม่มาจะดูน่าเกลียด คนคนนี้มีอคติกับผมมาตั้งแต่ต้น ดุคอยฟังบทบาทของเขาต่อไปนะครับ เนื่องจากเจ้านายใหญ่คือปลัดจังหวัด จึงอย่างไรเสียก็ต้องมาให้นายใหญ่เห็นหน้าไว้บ้างขณะที่ฝ่ายที่ทำงานปกครองที่ทำการปกครองจังหวัดมากันสิบคนรวมทั้งพนักงานสาวสามคนที่มาช่วยเราทำกลีบบัว พันตรีสรธรรมจริงจิตปลัดจังหวัดขับรถมาเอง และไม่ได้มามือเปล่าเพราะรู้ว่างานนี้มีเงินทุนจำกัดแค่ สามพัน บาท ท่านปลัดจังหวัดจึงสั่งให้ทางร้านขนน้ำอัดลมมาให้สี่ลัง ขณะที่ข้าราชการคนอื่นๆนำสุราต่างประเทศและเบียร์มาคนละขวดสองขวด ทำให้งานดูคึกคืนมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ในห้องที่จัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ นพพรและสุนทรช่วยกันจัดวางโต๊ะไว้เป็นแถวยาวปูผ้าสีขาวทับก่อนจัดวางหม้อโถข้าวและถาดใส่อาหารมีเก้าอี้พับได้ขนมาวางเรียงไว้ทั้งสองด้านของโต๊ะอาหาร ด้านละยี่สิบตัว ที่ผนังด้านหนึ่งผมเขียนตัวอักษรเล่นหางสลับสีสวยๆบนแผ่นโฟมตัดออกเป็นชุดตามเส้นรอบนอกแล้วนำไปติดบนผนัง ด้วยแถบกาวสองหน้ามีข้อความว่า ฉลองรางวัลกระทง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และนำกระทงที่ช่วยกันทำแยกออกมาจากแพไม้ไผ่ มาจัดวางโชว์บนโต๊ะพร้อมเปิดไฟแวบๆมีล้อกงจักรหมุนพร้อมเปิดเพลงพุทธธรรม ขับร้องโดยสุเทพวงศ์กำแหงเหมือนตอนที่นำไปวางในสระน้ำบางคนไม่ได้ไปในงานลอยกระทงจึงไม่ได้เห็นกระทงของเรา พอมาเห็นต่างกล่าวชมกันว่า หัวคิดสุดยอดยากหาตัวจับ ถัดมาอีกโต๊ะวางเครื่องขยายเสียงและเทปคาสเซ็ตเพื่อว่าเจ้านายอยากจะพูดอะไร แขกที่มาต่างตักอาหารใส่จานรินเครื่องดื่มเบียร์เหล้าให้ตนเองแล้วพูดคุยกันอย่างกันเอง หลังดื่มกันไปสักครู่เจ้าหน้าที่ฝ่ายที่ทำการปกครอง ออกไปทำหน้าที่พิธีกร กล่าวเชิญพันตรีสรธรรมจริงจิตปลัดจังหวัดออกไปพูดเกี่ยวกับงานเลี้ยง แต่พันตรีสรธรรมเห็นว่า ในห้องมีนายพังงาประทุมรัตน์หัวหน้าส่วนการศึกษาจังหวัดพังงา ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของของผมอยู่ในห้องนั้นด้วยจึงบอกว่า ขอให้เชิญคุณพังงาพูดก่อน เพราะผมเอาคนของท่านไปใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตด้วยซ้ำ ผมก็ผิดทีหนึ่งแล้ว ทำให้ทุกคนพากันส่งเสียงเฮฮา นายพังงาประทุมรัตน์จึงออกไปพูดโดยพูดว่าผมรู้สึกดีใจที่คุณไพบูลย์ พันเมือง และเพื่อนร่วมงานได้ร่วมกันทำกระทงขึ้นอย่างสุดฝีมือ ทำให้กระทงที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ผมภาคภูมิใจมาก ผมรู้ว่าคุณไพบูลย์ พันเมืองเป็นช่างศิลป์ฝีมือเยี่ยม ยากที่จะหาตัวจับ ผมจึงไปขอตัวมาจากโรงเรียนแล้วผมก็ไม่ผิดหวัง และผมใคร่จะบอกไว้ตรงนี้ว่าขอให้ทุกคนตั้งใจทำความดีเหมือนคุณไพบูลย์ ความดีเท่านั้นที่จะทำให้ข้าราชการทุกคนมีความก้าวหน้า นายพังงาพูดจบมีเสียงปรบมือกึกก้อง แล้วพิธีกรจึงเชิญปลัดจังหวัดไปพูดต่อ พันเอกสรธรรมจริงจิตปลัดจังหวัดพูดว่า วันนี้ขออย่าให้ใครๆอิจฉาคุณไพบูลย์ ถ้าผมจะพูดว่าเขาสุดยอดจริงๆ พอดีผมเพิ่งย้ายมาใหม่ก็ได้รับหนังสือเชิญ เชิญชวนจากสำนักงานเทศบาลว่า ขอความอนุเคราะห์ให้หน่วยงานส่งกระทงลอยเข้าประกวด ในงานวันลอยกระทง ผมยังไม่รู้จักว่าใครเป็นใครในสำนักงานฝ่ายปกครอง ในส่วนการศึกษา ที่พอจะมีฝีมือจะให้ช่วยทำกระทงส่งเข้าประกวด ตอนแรกผมคิดแค่ให้ใครก็ได้ช่วยทำ ขอให้ได้ส่งไม่ต้องเอาดีมากๆไม่ต้องเอารางวัล แต่พอถามเจ้าหน้าที่ว่าใครบ้างที่มีฝีมือในทางศิลปะ เจ้าหน้าที่บอกผมทันทีว่าต้องครูไพบูลย์คนเดียวในจังหวัดที่ทำได้หลายอย่างทั้งเขียนป้ายวาดรูปเหมือนวาดการ์ตูนรูปในหลวงพระราชินีรูปรอห้าที่ติดอยู่ในห้องศาลากลางนั่นฝีมือของคุณไพบูลย์ทั้งนั้น ได้ยินว่าก่อนหน้านี้ตอนอยู่โรงเรียนทางจังหวัดเคยขอตัวมาช่วยงานด้านศิลปะมาหลายครั้ง ตอนนี้ยิ่งสะดวกเพราะคุณพังงาเอาตัวมาไว้ที่ส่วนการศึกษาจังหวัด ผมเลยให้คนไปเชิญตัวมาพบ คุณไพบูลย์มาพบผมและรับปากว่าจะออกแบบมาให้ ผมก็รอจนเหลืออีกห้าวันจะถึงวันลอยกระทง ผมยังไม่เห็นแบบก็ทวงถาม พอทวงถามคุณไพบูลย์ก็เขียนแบบสเก็ตด้วยปากกาลูกลื่นแล้วก็เอามาให้ผมดูพร้อมอธิบายเป็นฉากๆว่าขั้นตอนการทำมีอย่างไรบ้าง ตอนเห็นแบบผมตกใจว่าคงต้องใช้เงินเป็นหมื่นแต่ที่ไหนได้แค่หกร้อยบาทเอง ปลัดจังหวัดพูดถึงตรงนี้มีเสียงฮือฮาดังขึ้น อย่างประหลาดใจ พร้อมเสียงปรบมือ ขณะที่ปลัดจังหวัดกล่าวต่อ ที่ต้องซื้อมีแต่กาวแป้งเปียกไม้นิ้วครึ่งสามสี่ห้าท่อนกระดาษขาวราวสิบแผ่นกระดาษหนังสือพิมพ์ไม่ต้องซื้อในห้องสมุดศาลากลางเก็บไว้เยอะ ไม้ไผ่ไปตัดมาจากข้างถนน พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เอามาจากกองขยะในห้องเก็บของ บางชิ้นยืมมาจากพัดลมตั้งโต๊ะใช้เสร็จก็เอากลับ ไปใส่คืนไม่มีอะไรเสียหาย อันนี้ที่ผมว่าเยี่ยมยอดมาก ผลงานอลังการแต่ประหยัดเงิน ผมอยากให้ทุกๆหน่วยงานเอาเป็นตัวอย่างคือลงทุนน้อยแต่สวยงามมีความหมาย คนแบบคุณไพบูลย์และทีมงานผมขอชมเชยและจะขอสนับสนุน ให้ก้าวหน้าไปสู่จุดสูงสุด ขอให้คอยดูไปก็แล้วกันผมจึงขอบอกทุกคนว่าอย่าอิจฉากันนะถ้าผมจะกล่าวคำนี้ งานเลี้ยงจึงดำเนินไปอย่างเรียบร้อยและเรียบง่าย พอสมควรแก่เวลาทุกคนก็พากันลากลับ และเจ้าของร้านอาหารมาเก็บถ้วยจานถ้วยเก็บจานและหม้อถาดที่ใส่อาหารกลับไป สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงตรงนี้อีกครั้งละครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามต่อไปได้ใน Facebook ในชื่อไพบูลย์ พันธ์เมืองนะขอรับขอบคุณครับ